สวัสดีครับ ผมตู่นะครับจากเพจ Ford SCT by ตีตู่แล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นช่อง YouTube Channel ชื่อช่องก็คือ SCT CarMax นะครับ วันนี้เราจะมาดูตัว Everest นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Everest ของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าจะบอกก่อนว่า ตัวที่รีวิวเนี่ยคือสีดำแต่ว่าตอนนี้ที่เรามีสต็อกอยู่เนี่ยก็คือเป็นตัวสีขาว ตอนนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งเก้า นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวคอนยัก เราก็จะมาดูว่าตัวท็อปเลยของตัว อี วี อ่าเราขอเรียกว่า อี วี แล้วกันเนาะ อี วี รุ่นกับ อี วี ไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับ อี วี ก็คือ Everest นี่แหละ เราจะมาดูว่าตัว อี วี เนี่ยตัวท็อปของตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมีอะไรบ้าง รีวิวแต่รุ่นใหม่มาเยอะแล้ว ลองอยากลองรีวิวรุ่นเก่าดูบ้างนะครับอ่าเริ่มแรกเลยก็คือว่าไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของตัว อี วี เนี่ยก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ อันนี้คือไฟกลางคืนนะครับ ไฟกลางคืนข้างในเนี่ยที่เป็นหลอดแก้วเนี่ยครับเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ส่วนตัวไฟที่เป็นรูปเหมือนตัว L นี่นะครับ ตัวนี้คือเป็นไฟ แอล อี ดี Daytime นะครับ เปิดก็คือกลางวันเปิด ถ้าเราเปิดไฟกลางคืนหลอดดวงในจะปิด ดวงนี้เอ่อหลอดดวงในโปรเจคเตอร์จะเปิดดวงนี้จะปิด จะสลับกัน นะครับ แล้วก็มาที่กระจังหน้า กระจังหน้านี่คือเดิม เดิมจากโรงงานเลย เป็นโลโก้ Ford ข้างบนก็จะมีตัว อักษร Everest ติดอยู่ที่กระโปรงกระโปรงหน้าเลย อ่า คราวนี้มาดูในส่วนของตัว ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกข้างล่างนี้นะครับ จะเป็นไฟ เอ่อ ผมเรียกว่า ยังยังเป็นไฟไฟไฟไส้อยู่ ยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ เป็นไฟไส้ตัวนี้อยู่ ส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยจะมีทั้งหมด หก จุด เซ็นเซอร์จะมี หก จุด คือจะมีด้านข้าง ตัวนี้จะไม่มีกล้องหน้านะครับ แต่ว่าจะมีเซ็นเซอร์ หก จุด มีด้านข้าง ก็คือด้านข้างฝั่งนี้ หนึ่ง ฝั่งนี้ หนึ่ง สอง สาม มีฝั่งละสามตัว นะครับ มีฝั่งละสามจุด รวมกันก็เป็น หก จุด ซึ่งอันนี้จะเพิ่มสมรรถนะ ในการขับขี่ก็คือเวลาเราจะเลี้ยวนะครับ วงเลี้ยวสถานที่แคบๆเวลาเราเข้าซองอะไรอย่างนี้ครับเวลาออกออกจากซองเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้คอยเตือนป้องกันการชนอยู่ นะครับ แล้วก็มาคราวนี้มาที่ ตัวล้อ ล้ออันนี้จะเป็นล้ออัลลอยของ Ford เลย นะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว นะครับ เป็นก้านซี่อย่างนี้เลยนะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าผมว่าปัดเงาแล้วกันสลับกับสายกับสีเมทัลลิก ปัดเงามา ส่วนยางเนี่ยยางนะครับก็จะเป็นของกู๊ดเยียร์ขนาดเป็น สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ มาดูในส่วนของโช้ค โช้คตัวนี้จะเป็นโช้ค monotube นะครับของตัว Ford Everest Titanium โฟร์ บาย โฟร์ อ่าเป็นโช้ค monotube ถ้าเป็นตัวใหม่อ่ะจะเป็น twin tube แก้มด้านข้างนะครับจะเป็น bi-turbo อ่า หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินว่า bi-turbo คืออะไร bi-turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับตัวนี้เครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แรงม้า สอง สองร้อยสิบสาม สองร้อยสิบสาม ซีซี ห้าร้อย นิวตันเมตร อ่าก็จะมากกว่าตัวเดิมนิดเดียว สาม ซีซี นะครับในส่วนของ มาดูในส่วนของตัว กระจกมองข้างที่เราเรียกกันว่าหูช้างนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวมาตัวนี้กับตัวโครเมียมครอบไว้นะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นเป็นไฟสองทางสองทางเวลาลงนะครับส่องส่องลงพื้นนะครับ อ่า มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะครับทั้งสี่บานเลยมือจับส่วนบันไดกันลื่นบันไดกันลื่นเราก็จะมีร่องมาให้นะครับกับตัวที่ด้านล่าง วัสดุจะคนละตัวกันนะครับ อ่า มาดูในส่วนของตัว ด้านท้ายนะครับ ฝาปิดด้านท้าย กาบตรงกลางนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวอักษร Everest เลยชุบโครเมียมเป็นโครเมียมมาส่วนตัวโลโก้ก็จะเป็นโลโก้ Ford เหมือนเดิม ด้านไฟ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ทั้งซ้ายขวาเลย ตัวอักษรไทเทเนียมแล้วก็ โฟร์ wheel drive ด้านหลังนี่จะมีเซ็นเซอร์แค่สี่นะครับจะไม่เหมือนด้านหน้าด้านหลังนี่จะมีน้อยกว่า นะครับแต่ที่จะเพิ่มมาก็คือจะมีกล้อง อ่ามีกล้องและมีเซ็นเซอร์เตือนการชน พิเศษ ตัวนี้ก็จะมีกล้องมาให้อ่าคราวนี้เรามาดูเรื่องของภายในภายในเนี่ยที่ผม ดูไว้ นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะ มี cruise control เหมือนเดิมนะครับหน้าจอกลางเป็น Sync เป็น Sync สาม หน้าจอกลางเป็น Sync สามขนาดแปดนิ้ว ส่วนมาตรวัดนะครับก็จะมีจอซ้ายขวาและมีมาตรวัดอยู่ตรงกลางพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction อืม อันนี้ที่คันเกียร์เนี่ยเราจะเห็นว่าเราเอ่อมันมีบวกลบอยู่นะครับทางลูกค้าอาจจะงงว่าเอ๊ะมีบวกลบไว้ทำไมก็คือตัวนี้มีบวกลบไว้สำหรับเราใส่เกียร์ S นะครับสามารถเพิ่มได้นะครับ เป็นบวกลบ ตัวนี้ก็จะเป็นหก speed อ่าแล้วก็จะมีตัวหมุน ที่สำหรับการขับขี่ ตัวนี้ก็จะมีช่องต่อไฟมาให้นะครับเป็นตัว สิบสอง โวลต์แล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี เอ มาให้หนึ่งช่อง อ่า โอเค ในส่วนของหลังคานี่ก็จะเป็นหลังคาแบบซันรูฟนะครับสามารถที่จะเปิดตัวชั้นตัวตัวชั้นฝ้าออกนะครับก็จะเป็นกระจกก็คือจะเป็นมูนรูฟเราสามารถที่จะดูได้จากเอ่อสามารถเราเวลาเราขับขี่กลางคืนเงี้ย นะครับเราสามารถที่จะเปิดเอาตัวฝ้าอ่าตัว ผมเรียกว่าฝ้าแล้วกัน อ่า ตัวหลังคาตัวนี้ออกเอาออกก่อนได้ เสร็จแล้วเราค่อยเปิดตัวกระจกขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นซันรูฟ อืม นี่นะครับอ่า ก็สามารถเลื่อน เลื่อนออกมาได้ ส่วนกระจกกระจกมองหลังนะครับในช่องของตัวกระจกมองหลังนี่นะครับผมก็จะมองเอ่อตัวนี้ก็จะมีตัว ยู เอส บี มาให้สำหรับในการเดินสายที่จะไว้เชื่อมต่อกล้องหน้ารถนะครับ อ่า สำหรับที่ไว้ คุยกับประกันนะเอาง่ายๆเลย นะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับตัวเบาะเนี้ยตัวเนี้ยตัวเบาะเนี่ยเราเพิ่มเพิ่มเพิ่มออปชั่นเข้ามานะครับ หนึ่งหมื่น บาทตัวนี้ก็คือจะเป็นเบาะสีเบจ ผมเรียกว่าสีเบจแล้วกันก็จะเป็นน้ำตาลแต่ว่าไม่เข้มมากก็จะออกน้ำตาลแบบน้ำตาลแดงนิดนึงเบาะนี่คือจะปรับ หน้าหลังขึ้นลงได้นะครับทั้งหมดหกระดับ อันนี้ตัวตัวบานประตูนี่ก็จะเหมือนกับตัว ปกตินะครับในตัวของรุ่นเก่าเนาะก็จะเป็นที่เป็นตัวบานพับอย่างนี้อยู่นะครับปลดล็อกกระจงกระจกล็อกกระจก ได้หมดเลยนะครับอ่าต่อไปเรามาดูที่ตัวของแถวสองกัน นะครับตัวแถวสอง ตัวแถวสองก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกัน เป็นสีเดียวกับเบาะแถวหน้าเลย นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวช่องไฟมาให้ก็คือเป็นตัว เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับเป็น เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์สูงสุดกำลังไฟคือหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้นะครับแล้วก็มีช่อง มีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์มาให้อีกช่องหนึ่งตัวนี้ก็จะมีพัดลมพัดลมปรับพัดลมได้ข้างหลังนะครับ อ่า เพราะว่าช่องแอร์มันอยู่ด้านบนในหลายๆรุ่นเนี่ยช่องแอร์เนี่ยจะอยู่ตรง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 แถวกลางแต่ว่าตอนนี้ช่องแอร์เขาย้ายมาเดินจากข้างบนแทนแล้ว อ่า คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวท้ายเลยนะครับ ตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าตัวรีโมทนี่นะครับสามารถเปิดท้าย ฝาท้ายผมพูดว่าฝาท้ายรีโมทตัวนี้สามารถเปิดฝาท้ายได้นะครับจากรีโมทเลยกดสองครั้ง อ่า เปิดขึ้นมาปลื้บ อ่า ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ก็จะมีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์ ช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์หูเกี่ยว นะครับสำหรับ เกี่ยวสัมภาระได้หูเกี่ยวเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่จุดจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือหูเกี่ยวมีสี่จุดซ้ายสองขวาสองแล้วก็เบาะแถวสามนี่เป็นเบาะพับไฟฟ้านะครับแต่จะพับแยกอิสระกันก็คือจะพับซ้ายก็ขึ้น นะครับเบาะแถวสามเป็นสีเบจเหมือนกันนะครับเพิ่มมา หนึ่งหมื่น นี่เพิ่มได้หลายหลายเบาะเลยครับนี่ครับ เหมือนกัน อ่านี่คือเบาะแถวสาม แล้วจะมีไฟส่องสว่างด้านข้างให้ด้วยนะครับตัวนี้มี belt มีอุปกรณ์ที่ safety อยู่พอสมควรเลย ในตัวของ Ford Everest ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับในตัวของออปชั่นกับราคาที่มีอยู่ตอนนี้ ในส่วนของชุดอุปกรณ์ช่วยเหลือ ก็จะใช้ได้เหมือนกัน มีแม่แรงนะครับแล้วก็ตัวที่ขันล้อมีมาให้ อ่าอันนี้เบาะพับลงไปแล้วคราวนี้เวลาปิด เราปิดได้สองทางเหมือนกันเวลาปิดนะครับเปิดคนละอย่างกันเปิดต้องเปิดรีโมทกับเปิดด้านในนะครับ ปิดเราปิดได้สองทางถ้าเราอยู่ท้ายอยู่ท้ายรถเราสามารถปิดที่รีโมทกดสองครั้งหรือเราปิดจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วประตูเนี่ยก็จะเป็นประตูเหมือนคล้ายๆกับประตูดูด ไม่ต้องทำอะไรเลยครับก็จะงับเข้าไปนี่แล้วก็จะได้ยินเสียงแกรกปิดไปแล้วอ่าโอเคคราวนี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับที่ อยากได้ตัว Ford Everest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว สี่คูณสี่ ตอนนี้ผมมีสีขาวผมบอกก่อนเลยว่าตอนนี้มีสีขาวสีดำไม่มีแล้วสีดำวันนี้เดี๋ยวลูกค้าเขาจะมาดูรถแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยก็จะมีสีขาวราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับก็จะได้ตัวออปชั่นอย่างนี้เลย ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาติดต่อทางเพจได้นะครับก็คือ ศูนย์ แปด ห้า แปด เก้า ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม ศูนย์ สาม หรือจะติดต่อช่องทาง INBOX ที่เพจ เอส ซี ที by ตีตู่กับช่องทาง YouTube Channel นะครับเป็น เอส ซี ที CarMax นะครับน่าจะไม่ผิดแล้วแหละ <laughs> น่าจะเป็น CarMax แล้วโอเคก็จะมีทางผมและคุณตีเนี่ยคอยให้คำปรึกษาแนะนำกับทางลูกค้าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินดาวหรือว่าการค่างวดในแต่ละงวดเราสามารถที่จะคิดและบอกลูกค้าได้ถ้ายังไงลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมจบตัวรีวิวของตัว อี วี แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะรีวิวอะไรรีวิวแบบไหน เนาะตอนนี้อยากจะรีวิวรถเดิมๆนะครับโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ